เช้าวันนี้ภายในงาน OTOP MIDYEAR 2022 ภายใต้แนวคิด สุขช็อปสุขใจสุขทั่วไทยรวมไว้ในที่เดียวที่อาคาร Challenger 1-3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ประชาชนยังคงเดินทางมาร่วมอุดหนุนสินค้าจากร้านค้าทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ โดยรวบรวมผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ที่มีศักยภาพกว่า 2,000 บูธ กว่า 25,000 ผลิตภัณฑ์ มาจัดแสดงและจำหน่ายภายในงานอย่างน่าสนใจ โดยเฉพาะโซนเครื่องประดับอัญมณี เสื้อผ้าและโซนโอท็อปชวนชิม ยังคงได้รับความสนใจในการเลือกซื้อเป็นของขวัญของฝาก นางเมตตาหวังยืนยันประชาชนที่มาเที่ยวชมงานกล่าวถึงการจัดงานครั้งนี้ว่า ได้นำนวัตกรรมมาแปรรูปสินค้าทำให้สะดุดตาน่าอุดหนุน รวมทั้งยังได้แบ่งพื้นที่จัดจำหน่ายสินค้าเป็นหมวดหมู่ทำให้หาง่ายไม่แออัด
ก็อยากให้มากันเยอะๆแล้วก็เดินสะดวกนะคะ เพราะว่า3 ฮอลล์ก็กว้างไม่เบียดเสียด แล้วก็มีสินค้าใหม่ๆหลายตัว จากที่เราเคยเดินโอท็อปแต่ก่อนนะคะ มันอย่างอาหารหรืออะไรเนี่ยมีนวัตกรรม แล้วก็มีของดีๆ อย่างปลากุเลาที่แบบว่าทำดีมาก เราก็มาเรียนรู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสื้อผ้าเครื่องใช้ก็เยอะนะคะ น่าสนใจมาก
ขณะที่ผู้ประกอบการนางสาวสนียาสอนวิบูลย์ศักดิ์จำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรครีมบำรุงผม บำรุงผิว กล่าวว่าพอใจภาพรวมยอดขายสินค้า โดยเฉพาะสเปรย์ยูคาลิปตัส น้ำมันหอมระเหย ได้รับความนิยมช่วงโควิด อยากให้ทุกคนมาร่วมสนับสนุนสินค้าโอท็อปให้เติบโตสามารถพัฒนาต่อยอดส่งไปขายต่างประเทศ
ชอบมากที่สุดก็จะเป็นพวกเนี่ยค่ะสเปรย์กันยุงสเปรย์ยูคาลิปตัสอะไรพวกเนี้ยค่ะเพราะว่าช่วงนี้แบบถ้าเป็นพวกโควิดระบบเขาเรียกการหายใจมันก็จะแบบอยู่ในแมสด้วยมันก็จะอึดอัดอะไรเงี้ยค่ะก็จะเอาสเปรย์ยูคาลิปตัสเนี่ยค่ะหนูก็จะมีเทคนิคการขายก็คือเอามาแบบแตะที่แมสนะพี่มันก็จะช่วยในเรื่องของการแบบหายใจได้โล่งขึ้นขอความสนับสนุนนะคะให้สนับสนุนสินค้า OTOP ของเราอะค่ะให้มีการเติบโตแล้วก็มีการพัฒนาถ้าขาดคนซื้อผู้ขายก็จะไม่เติบโตก็จะหงอยเหงาอย่างเงี้ยค่ะก็มาช่วยกันสนับสนุนนะคะ
นอกจากนี้บริเวณเวทีกลางภายในงานยังมีการจับสลากลุ้นรับรางวัลและการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากนักร้องนักแสดงมากความสามารถ เย็นวันนี้พบกับเอิ้นขวัญวรัญญาจึงขอเชิญชวนมาร่วมสนุกและร่วมซื้อสินค้าดีมีคุณภาพ จนถึงเวลา 21 นาฬิกา คดิษฐ์นาถขวัญแสนสุขรายงาน